สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบเอ็ด เนาะ คือที่ท่าเรือนะคะก็จะมีการ เลี้ยงเจ้าป้อนะคะ หรือว่าเจ้าป้อเมือง หรือว่า เขาเรียกว่าเจ้าป้อคำแรงนะคะ ที่นี่จะอยู่ตรงกลางถนนเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะคะว่า เขามีการทำพิธีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็จะมาถ่ายให้ชมตรงข้างหน้าที่เขาแบบโยงเนาะ โยงก็คือหมายถึงว่าถวายเอาอะไรมาถวายต่างๆนะคะ ไปชมกันค่ะ ข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นเทวดาบ้านนะคะ แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นเจ้าพ่อนะคะ เจ้าพ่อเมืองท่าเรือนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าพ่ออีกที่หนึ่งนะคะ คือเจ้าพ่อที่นั่นจะใหญ่มากเลยนะคะ ที่ทางเข้าท่าเดื่อเลยนะคะ จะเป็น เจ้าพ่อเมืองที่ในเมืองที่ปกปักรักษาในเมืองท่าเดื่อเลยนะคะ แต่ว่านี่จะเป็นเจ้าพ่อ สำหรับแบบหมู่บ้านแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีผู้คนนะคะมาถวายของตาลนะคะต่างๆนะคะ จะเป็นผลไม้อะไรแบบนี้นะคะ ข้างหน้าวัดท่าเรือนายาวเลยนะคะ ก็ทุกๆปีนะคะที่นี่จะทำบุญแบบนี้นะคะ ทุกปีเลยค่ะ แล้วก็จะมี ผลไม้มีอะไรต่างๆนะคะ ที่มาถวายหรือว่ามาทำพิธีที่นี่นะคะ ในหมู่บ้านนี้ก็จะ นับถือเนาะเจ้าพ่อนะคะปกปักรักษาหมู่บ้านแบบนี้นะคะ ก็จะมีของมาถวายต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นจุดรับบริจาคนะคะ นี่ก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ มานั่งตรงข้างหน้านี้นะคะ นี่จะเป็น เขาเรียกว่าลุมหรือเปล่า ลุมก็คือเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่แบบ ทำการอะไรแบบนี้นะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีการทำดอกไม้นะคะจากที่บ้านมานะคะ ค่ะ ตอนนี้กำลังโยงนะคะ โยงก็คือขอนะคะ ขอให้ท่านมารับนะคะ มารับ ตอนนี้เป็นการโยงครั้งที่สองแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าพ่อไม่ยอมมานะคะ นี่นะคะ โยงเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าพ่อยังไม่มานะคะ ยังไม่มารับของถวายที่มาถวายในวันนี้นะคะ ยังไม่มานะคะ ก็ต้องโยงอีกนะคะ จนกว่าจะมานะคะ ถ้าโยงแล้วก็โยงก็หมายถึงว่าขอเนาะ ขออัญเชิญท่านมานะคะ มารับของที่มาถวายนะคะ
อ๋อเดี๋ยวในอาจารย์มันก็ที่ยกเอวคาเนาะ
ค่ะ
ขอถูเจ้ายั่งกำปากอีกหนึ่งคาเนาะเออที่ข้าที่วุฒิเทวลาตะวันจะเมืองก็เจ้า
ค่ะ
มหาไปอาจารย์ก็เลยเออโหไก่โหหมู เอ่อตั้งหมดตั้งเสียงของกินของย่ำ น้ำพักอาหารเขาจิ้มนั่นที่เขาเจ้าคาในคณะเอ่อวันนายาวเจ้าคา เอ่อก็เวยแจมก็เวยเขาเจ้าเจ้าเมืองตั้งหมดตั้งเสียงในคณะเนาะ อันอยู่หลายวันหลายเมือง เอ่ออันอยู่อนุสิกาวัดตัววันออกขอบใจวันเหนือในก็เขาเจ้าคามีเออขอกำ เอแลเชิญปังเขาเลยเขาเจ้ามากูตีกูอยากมาใจอาตานในการเนาะ อันใดเป็นเจ้าเป็นแก่ก็เลยวันนายาวเจ้าคา เสียงลูกท่าเท่าแก่คนนี้ในก็เอาขาเดินปังมาพระอาจารย์ตั้งหมดตั้งสิ่งเอาขาเนาะอันใดห้าปล่อยเรื่องลอยคำกาในก็เอาขาเดินปังหน้าเขาเจ้ามามาตามมามาตุงก็เลยเขานำโฆษณาอาหารของที่นั่นที่เขาเจ้าขาเมื่อในขาเนาะเดินแปดใหม่ถึงสองคำมาในคณะเอ่อพอถึงวันหัวในมาในก็เอาขาที่ใดมีเออหัวไก่หัวหมู เออเขาจิ้มน้ำจิ้ม เออหมากไม้หมากตอก หมากไม้หัวมันทั้งหมดทั้งเสียงเออเจนเงินเจนคำขอเชิญขอปังก็เลยขอเจ้ามาแต่ตานในคณะเนาะ เออ นี่ไว้ที่ไหนค่ะ
เป็นการอัญเชิญเจ้าพ่อมานะคะ ก็คือการเชิญก็จะเหมือนการหาขวัญนั่นเองนะคะ เอาข้าวเปลือกมาจับแล้วก็เป็นคู่หรือเป็นคี่แบบนี้นะคะ เขาก็จะนับตามจำนวนข้าวเปลือกนั่นเองนะคะ เขาก็จะเรียกว่ากี่หาบกี่หาบแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดหกหาบหรือแปดหาบอะไรก็จะมาแล้วแบบนี้นะคะ หรือว่าจับมาได้เป็นคู่แบบนี้นะคะ ก็ถือว่ามาแล้วนะคะ มาคือแบบว่านานมากนะคะ กว่าจะมานะคะ เจ้าป้อนะคะ เจ้าป้อที่ปกปักรักษาหมู่บ้าน ที่ท่าเดื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็มีนะคะ หนองผาก็มีใหม่ก็เคยถ่ายให้ชมแล้วนะคะ แต่หนองผาเนี่ยจะไม่ค่อยใหญ่ขนาดนี้เนาะ นะ หนองผาก็มีแล้วก็ที่ไหนก็มีนะคะ เจ้าป้อเมือง เจ้าป้อบ้านอะไรแบบนี้นะคะ ที่ปกปักรักษาในหมู่บ้านนี้นะคะ ก็ปีหนึ่งก็จะมีหนึ่งครั้งนะคะ จะซ่องนะ จะแบบเขาเรียกว่าจะซองเนาะ ซองเจ้าป้อแบบนี้นะคะ ทีนะคะ ก็จะมี เขาเรียกว่าร่างทรงเนาะ มาลงด้วยนะคะ แล้วก็เรียกเจ้าป้อมาลงนะคะ แต่อันนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อของความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องแต่ละพื้นที่นะคะ แต่ที่เชียงตุงมีนะคะ แต่ที่นี่น่าจะไม่มีนะคะ ไม่มีเจ้าป้อมาลงนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาเอาของที่เรา ตานเมื่อกี้นะคะ
เออตั้งนี้ก็เขาเจ้าเดียวทุกคนทั้งหลายเรา
นี่
เออ
นี่ค่ะของที่เรามาถวายเมื่อกี้นะคะ ถวายที่เจ้าป้อเนาะสาธุค่ะขอขมาอนุญาต ตอนนี้ก็ได้ถวายเสร็จแล้วนะคะพอถวายเสร็จแล้วก็ ก็นำไป กินเป็นสิริมงคลนะคะ ก็จะมีข้าวต้มแหลมเนาะ นี่ข้าวต้มแหลมนะคะ กินเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะอันนี้เราก็ถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะขอ ขอท่านกลับคืนนะคะแล้วเราก็ไป ไปทานนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเองนะ นะคะข้าวต้มแหลมนะคะ อันนี้เขาถวายเสร็จแล้วนะคะต้มแหลม ไม่รู้ว่าใครทำแล้วเข้าใครจะมาทำก็ได้นะคะข้าวต้มแหลมที่นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ตอนนี้นะคะก็จะไปกินข้าวต้มแหลมนะคะที่เขา มาถวายที่เจ้าป้อนะคะถวายเสร็จแล้วก็นำมากินกันนะคะ นี่ข้าวต้มแหลม
กินสังมีสังอะไรกินสังนะคะ
ข้าวต้มแหลมที่นี่เขาจะไม่ใส่อะไรเลยนะคะใส่ข้าวแล้วก็ไม่ใส่กะทิไม่ใส่เกลือไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก็จะจืดๆนะคะเอ้ยยังไม่สุกเลย
ด้วยช่วยหน่อย
มันสุกหน่อย มันสุก เป็นข้าวเนี่ย
ไม่
มันหนาแหละเดี๋ยวมันสุกหรอ
ไม่กินน้ำโอนมันได้
อันนี้เราขอเจ้าพ่อมาแล้วนะคะกินเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งนะคะที่เขาจะทำว่าอันนี้โอเคสุกนะคะ ต้องกินกับน้ำตาล
มันขอได้ด้วย ที่ผมมั้ง
อืม อันนี้สุกอ่ะ อันนี้ก็ตันอ่ะอ๋อเอาไว้เถอะเนาะ
ไม่ของใจอ่ะ
เอาว่ะ อืมสุดตันจ้ะ เอาไว้เถอะเนาะ
ข้าวมันก็จะเข้าไป
ก็จะไม่มีรสชาติอะไรนะคะเพราะว่าไม่ได้ใส่เกลือไม่ใส่น้ำตาลนะคะก็จะรสชาติจืดๆนะคะ เมื่อวานเห็นป้าเขาทำนี่คือเขาจะเอาข้าวสารนะคะแล้วก็ผสมกับถั่วลิสงนะคะแล้วก็เอามา เอามาใส่ใส่ในตองนะแล้วก็ปั้นๆแล้วก็เอามานึ่งนะเอามาแช่แล้วก็นึ่งนะคะ นี่ มันรสชาติก็จะจืดๆนะคะ ก็จะเลือกกินถั่วลิสง อืม ได้กินถั่วดิน อืม ต่อค่ะ ส่วนของที่เขานำมาถวายนะคะ ก็นำมากลับมากินหมดเนาะ อันนี้ก็จะนำมาถวายนะคะ คือสรุปนะคะ คือตอนแรกๆอ่ะก็เขาก็จะนำของมาวางเรียบร้อยหมดนะคะ ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ก็จะมาวางของเรียบร้อยเสร็จใช่ไหมก็ทำพิธีนะคะ อัญเชิญท่านมารับ ขนม นมเนยผลไม้ต่างๆนะคะ เชิญท่านนี้โอ้กว่าจะท่านจะมานะคะ ก็ต้องโยงแล้วโยงอีกเนาะโยงโยงโยงจนกว่าโยงก็คือหมายถึงว่าเชิญนะคะ เชิญเชิญจนกว่าท่านจะมานะคะ มารับนะคะ ก็คือใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ กว่าจะกว่าเขาจะคล้ายๆกับเอ่อหาขวัญข้าวเปลือกนะคะ เหมือนอย่างเช่นว่าถ้าเราเราหาขวัญใช่ไหมถ้าถ้าเป็นคู่นะถ้าจับมานะคะ ก็เป็นคู่ก็เขาก็จะเรียกว่ากี่หาบกี่หาบถ้าเป็นแปดหาบแบบนี้ก็แสดงว่ามาแล้วแบบนี้ถ้าเป็นสิบหาบหรือว่า เป็นคู่ๆเนาะก็จะมานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นขี้หรือว่าเก้าหาบสิบเอ็ดหาบเจ็ดหาบแบบนี้ก็แสดงว่ายังไม่มานะคะ ก็คล้ายๆกับหาขวัญเนาะแต่เมื่อกี้เรียกแบบเอออัญเชิญท่านกว่าจนกว่าท่านจะมานี่คือโหนานเหมือนกันนะคะ ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ แล้วพอมาเสร็จแล้วก็เขาก็จะทำวิธีไหว้ต่างๆนะคะ ไหว้เสร็จแล้วก็จะจะเป็นอันเสร็จพิธีนะคะ แล้วก็จะมีการเลี้ยงอาหารกันนะคะ ก็ทำ อะไรเนาะทำอาหารทำอะไรเลี้ยงในหมู่บ้านนี้ด้วยนะคะ ก็ผู้คนก็แต่งตัวเนาะมาทำบุญมารับศีลรับพรหรือว่ามาทำ อ่ามาแบบเขาเรียกว่ามาเลี้ยงเจ้าพ่อแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเนาะใหม่นะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปน้องใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มาเห็นเนาะวิถีการการทำบุญบ้านนะคะ ก็คือ อัญเชิญเจ้าพ่อนะคะ เจ้าพ่อเมืองหรือว่าเจ้าพ่อเจ้าพ่อเมืองก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะสำหรับในเมืองที่ปักปักรักษาในเมืองท่าเรือทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าพ่ออ่าตามหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มี ใจกลางบ้านแบบนี้นะคะ ก็จะทำพิธีปีละหนึ่งครั้งครั้งนะคะ อัญเชิญท่านมาแบบรับของที่ชาวบ้านนะคะ มาถวายในวันนี้นะคะท่านก็จะเป็นเจ้าพ่อเนาะก็จะมาปกปักรักษา สถานที่หมู่บ้านนี้นะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นพุทธหรือเปล่าที่ทำนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าแถวนี้ก็จะเป็นคริสต์ส่วนมากเนาะข้างหน้าเนี่ย ไปข้างหน้านิดหน่อยก็จะเป็นถือศาสนาคริสต์นะคะ ไปข้างบนก็ศาสนาคริสต์นะคะ แต่ว่าพุทธก็จะอยู่ตรงกลางศาสนาคริสต์แบบนี้นะคะ จะอยู่ตรงกลางนะคะ ก็มีการทำพิธีต่างๆแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ และกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ